เข้าไปเลย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ถอดรองเท้า ฮะ ไม่ใครบอกเขาบอกแท้ทุกคู่
ไม่ถอดมั้ง ไม่ถอดไม่ถอด
ไม่มีหรอกพี่
เข้าไปเลย
เขาเขียนว่าแท้ทุกคู่
ไว้ถอดรองเท้า <laughs> ไปเข้าไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย ไม่ถอดหรอก ไม่มีบอกว่าถอดนี่ มีของ
อ่านี่ไงคนขาย
โอ้
คิดว่าไม่มีใครอยู่
สวัสดีครับ
ครับ
ทำได้ไหมครับ
เอาสี่สิบสามเนาะ
แล้วก็จะมีด้านหลังด้วยนะครับด้านหลัง
ครับครับครับ อยากดูซูเปอร์สตาร์มีไหมครับ
อ่านี่เลยครับด้านหลังเลยครับ
สี่สิบสาม
เบอร์สตาร์ฝั่งนี้นะครับผม
ใหม่ๆหน่อย
เลย อันนี้นะครับเอาเนื้อสี่สามใช่ไหมครับ
ครับ
สี่สามขอบคุณนะครับ สี่สามซุปตา
ที่ว่ามาร้อยคู่สองเดือนเหลือเหลือไม่เยอะหรือว่าเหลือเยอะอยู่
อะไรนะครับ
<laughs> ที่เห็นลงลงคลิปว่าร้อยคู่
อ๋อ มาอุ้ยก็ค่อนข้างจะเหลือ
หายไปหมดแล้วยัง
ใช่ครับไปค่อนข้างก็จะเยอะแล้วนะพี่เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วตอนนี้
มีไหมสี่สาม
สี่สามเหรอครับอืมเหลืออยู่สี่สองแล้วส่วนใหญ่นะ สี่สอง
สี่สองครึ่ง
เอาเป็นซุปตาสีไหนดีครับซุปเปอร์สตาร์
เนี่ยแหละตัวนี้แหละ
อ๋อขาวดำใช่ไหมครับ
แล้ว Air Force มีไหมสีขาวขาวอ่ะ
Air Force ขาวๆอ่าจะอยู่ shelf ด้านหน้าเลยครับผมอยู่ด้านหน้าเลย
อืม อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ คู่
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพันร้อยพันห้าครับ